ขับรถจากกรุงเทพนะครับมาวัดไร่ขิงเพื่อสิ่งนี้เลยจ้าที่วอลแวร์มาหลายวันนะฮะดูใน
จาก
TikTok เนี่ยได้มาริมลองกันสักทีนะกับเค้กไก่หยองร้านปังเวอร์ราคา
ก็ จาก อ่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทลักษณะเป็นทรงกลมตอนแรกคิดว่าจะเล็กกว่านี้ฮะแต่ว่าเขาแพ็คมาดีมากเซอร์ไพรส์เพราะว่าตอนแรกอะกัดเข้าไปนึกว่าจะจะแบบก้อนแบบขนมปังเลยแต่ว่าลักษณะมันเป็นเหมือนครีมครีมโดยที่มีไก่หยองกรุบกรอบอยู่ด้านนอกพร้อมกับสาหร่ายจริงก็ถือว่าแปลกใหม่สำหรับผมอยู่สามารถไปลิ้มลองกันได้เลยนะครับอ่ะอ่ะอ่ะให้ผ่านให้ผ่านเอาล่ะมาถึงสิ่งที่วอลแวร์มาตลอดสัปดาห์โมจิครีมชีสนี่เองคือผมมาวอลแวร์มานานมากว่าอยากกินอยากกินอยากกินจนเห็นเขามีที่เนี่ยแหละก็ได้ได้มาสักทีซื้อมา
รัก แต่ เสิร์ฟ เป็น ว่า นะ เอา อยู่ ครับ เจ้า ครับ ซื้อ
เก้าสิบเก้าบาทครีมชีสเลือกเป็น
บาท
original สตรอเบอรี่ส่วนผลไม้นะฮะจะเป็นตัวสตรอเบอรี่กับองุ่นไซมัสคัตนะครับเอาตรงๆคือชอบมากอันเนี้ยคือหวานน้อยแล้วก็ผลไม้เนี่ยหวานชุ่มฉ่ำดีถึงแม้สำหรับผมนะครับแป้งจะแอบเหนียวไปนิดนึงแต่โดยรวมนี่คือว่าใช้ได้เลยโอเคตายตาหลับแล้วคุ้มค่าที่ได้ขับรถมาชั่วโมงกว่าและอีกร้านที่อยากแนะนำครับลิ้นเทพบ้าแกลิ้นวัวร้อยเดียวมีอยู่จริงใช่ไหมมีอยู่ที่นี่เลยจ้าไร่ขิงไปหากินกันเด้อ
ส่วน คือ ดี แต่ โอ และ เอ มี วัด